มีราคาไหมครับ มีราคาไหมครับคู่นี้ครับ แท็ก A นะครับจะเป็นโก้แม็กซิ่งมหาชัยช่างป้อมโพแจ้พลังใจสี่ครับวิ่งคู่กับทางด้านของ ไม้เครื่องซิ่งครับ
Track B ครับ อู่เอิร์นเซอร์วิสครับ ไม้เครื่องซิ่งครับ ส่วนใน track A ครับ โก้แม็กซิ่งครับ ช่างป้อมโพแจ้
โก้แม็กซิ่งมหาชัยช่างป้อมโพแจ้ครับ เจอกับไม้เครื่องซิ่งครับโอ้เอิร์ธเซอร์วิสครับ สองร้อยไปเลยครับหกหกเป็นไงเป็นไง
สิบจุดสามศูนย์เจ็ด สิบจุดสองเจ็ดห้าครับ
เอิร์ธครับ
เอิร์ธครับ
สิบจุดสอง เจ็ดห้าครับ
สิบจุดสามศูนย์เจ็ด สิบจุดสองเจ็ดห้าครับ
คู่สามไม่มีครับช่างเล็ก แม่กองเจอกับช่างป้อมครับให้ช่างป้อมผ่านเข้ารอบไปครับ